สวัสดีครับ
จะไปหลีหยังตาอยู่หัน
ติดตามเพจหลานตาพาออนซอน เดี๋ยวนี้บ่แม่นเล่นบักลีได้
ก็ว่าจะเล่นบักหลีโอ้ยตาก็ได้
มาเลยว่าติ <laughs> นี่นี่ผู้เฒ่าเว้ายังกินอยู่ครับยังติดตามเพจหลานตามาเข้ามาทางพยาบาล
เก็บผักกระทกลก
เก็บบักกระทกโลกมันหลายครับมันเป็นตาออนซอนหลายอืมนี่เด้ อืมอืม
พ่อต้มบักต้มบักบักขามหวาน
นี่ต้นมะขามหวานนี่ครับเบิ้งเบิ้งนี่เบิ้งนี่ เบิ้งนี่ครับนี่เบิ้งนี่
อ่ะเก็บ
เบิ้งนี่เบิ้งนี่ เบิ้งเบิ้งนี่เบิ้งนี่เป็นยังไงจะเก็บเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งนี่เบิ้งนี่ เบิ้งนี่เบิ้งนี่ มะกระทกโลกเบิ้งเบิ้งนี่ เบิ้งเบิ้งนี่ เบิ้งนี่ครับเบิ้งนี่ เบิ้งมาจากพี่ครับเบิ้งมาจากพี่บ้าน เฮ้ย โอ้ย แม่นหมดนี่ก็บักขามหวาน นี่ บางทีแหละครับแซ่บครับแซ่บ อืม
ตากินอีกสิ กินอีกอ่ะ
นี่ เบิ่งเด้อ
กินไปกินมาเดี๋ยวเราไปฝากพี่น้องเด้อ <laughs> กินหลาย
พวกกินล่อกินอยู่บ้านขอแสดงความเสียใจ ว่ามันตายได้กินเหมือนแล้ว <laughs> นี่ แซ่บอีหลีนะครับก็จะไปฝากพี่ฝากน้อง เดี๋ยวงวยงวยอยู่แบบแซ่บ มันหอมดีเลย ลองเมืองบ่ อ่ะ
ผัก
โอ้ย หวานอีหลี อ่ะ กินแบบแบบเลยอ่ะ คันมันสมมันกินบ่ได้ดอกคนแต่มันบ่หวาน โอ้ย โอ้ย ออกจากต้นนี่ครับนี่ เออ อืม แงกมาพี่เนี่ย เออ จะได้มัน จะได้มัน โอ้ยแต่มันแสบมันนัวได้เนาะ มันกินไม่แห้งหลายเด้อ <laughs> เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ จะเจ็บไปแจกพี่จากน้องในบ้าน พี่เบิ่งมายังนี่เป็นบักกระดิ่งอยู่นี่ ว่ามันบักกระดิ่งเด้อบักกระทกโลก <laughs> หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองโอ้ยแต่มันเป็นหลาย เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่ งามหลาย เออ เออ พ่ออย่าพ่ออย่าพ่อไป นี่ แซ่บกว่านั่น นี่ พูดมันสิเต็มกับตาแล้ว เจ้าว่าหยังเนี่ยพูดดอกกระเจียวกับมันนั่น โอ้ พูดยังหลายอยู่ โอ้ย ห่างเว่าห่างหลายเปิดอมไว้ความเว่าห่างหลาย
พุ่นพุ่นพ่อพุ่นอยู่ข้างหลังตานั่น หันสองหน่วยข้างหลัง
โอ้ย พวกเนี่ย โอ้ย หลายมาผีข้างหลัง
เอาไว้ เก็บประกอบ
เดี๋ยวมาผีมาผี มาผีข้างหลายแห้งเลย เป็นเม็ดสมุนไพรนี่บักแข้งจะกินดีเป็นยา บักแข้งยาเม็ดเกลือเลย กินดีใครกินบักแข้งนี่ดีบักแข้งบักเขือ ดีมากเลยครับ ฟ้าทลายโจร
ตาเก็บ
โอ้เห็ดบ่เก็บเห็ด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  <laughs> อยากแล้วว่ามันเก็บเห็ด อ่า อืมเหลียงเหลียง อืม แม่นหมด โอ้ อืม บ่แม่นมาหาหนูเลย แสบๆทั้งนั้นเลยเก็บไปแจกพี่แจกน้อง
อืมตา
โอ้
อืม ใบมันบังค่ะ
โอ้โอ้ โอ้บังเนี่ย บังเนี่ย คุณ คุณบังเนี่ยคุณ คุณบังเนี่ยนี่บังเนี่ย โอ้ แสบหลายหวานหวานหลาย กินมีแห้ง หวานหอมสุกหอม เจ้าเหลืองสุกก่อนดีกว่าเนาะ มันเหลืองก่อน
เนี่ย
มุนให้มันเหลืองก่อนหลาย
อ่ะ เอาไปแจกแล้วคำแล้วมือมืออื่นจังไป
มามามาพี่บัน
มืออื่นตามาห่อบักกันนี่
เออ
ห่อบักซิดา
ปักที่ได้หนึ่งน้อยทอดกับปั่นบาท บาทเดี๋ยวมันเก็บประกอบ ประกอบอยู่ในสวนน้ำมีหมดประกอบ ไม่ได้โม้นะครับ ประกอบ นี่ประกอบ นี่ประกอบกันเนาะพวกเราว่าประกอบมันจะความหมายนี่ประกอบกันเนาะ ตำใส่ศพประกอบ ประกอบ มีต้นไหม ต้นมะขาม มีแต่สมุนไพรล้วนๆทั้งนั้นเลย ต้องสวนคนมีมด เมื่ออื่นสีมะห่อ ห่อผักซีดานี่ผักกอก นี่ผักแซว มันหล่นไก่สิมดแต่ละ ไก่มันมันหมดอายุหมดแล้วมันหมดเวลามันแล้ว ต้นตัวมาล่ำสีร่องหันอะไรครับ
อืมอุ้ย ไผเหยียบ
โอ้
ผ้าเหยียบเอายัง
โอ้ย
นี่นี่หน่อยหนึ่งพ่อ
นี่บักกอกนี่เขาเรียกว่าบักกอกร้อน <laughs> นี่หน่อยนึง เมื่อไหร่ บักกอก
มันถึงแมงอ่ะหยอดมันถึงแมงอ่ะกิน
นี่
แมง
นี่แหละของขันมัน ว่าไม่หวานไม่ยาแม่งมันกินมันบ่งบอกลักษณะของเฮานี่ปลอดสาร ว่าไม่อย่าง
เอาอันผักหยอด กระเดาไปนำบ่
ไป นี่ มาแรงกันสิ
ลาบ ลาบนำตำบักหุ่งนำ
ลาบ ตัวนี้กัน ผักกระเดาวิธีอยากให้มันแซ่บเดี๋ยวสิบอกเด้อบอกสูตร พอไปต่อ แล้วก็เผาหอม หอมหอมกว่าเดียวอื่นลวกกับบ่หอม หอมคือกันก็ผักอีทก ตำปนกิโลตำปนตะแกน เผาตัวนี้ สุดยอดของอาหาร
นี่พ่อ
น่ะเห็นบ่
แล้วก็จะ เน่าวะ
บักกอก บ่นอบักกอกร้อน เบิ่ง
อยากกินแรง
แนวกินแรงตัวนี้ก็ไปแจกพี่แจกน้องบักตัวผู้ก็ไปแจกพี่แจกน้อง ให้พี่น้องได้กินน้ำกันมันกินแล้ว พี่น้องได้กินได้จากน้ำกันมันก็มีความสุขทุกอย่างแบ่งปันกัน คนอีสานมันเฮา ครับ กลับบ้านแล้วเด้อครับเด้อ กลับบ้านแล้วเด้อครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ